สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์ยูโรเทียบดอลลาร์ปอนด์ดอลลาร์ทองคำและบิตคอยน์นะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับสถาบัน ที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ ยูโรนะครับ ก็ยูโรนะครับ จากที่ดูของ เอฟ เอ็กซ์ System เนี่ยนะครับ ราคาก็ค่อนข้างที่จะ ลงลงมาเยอะนะ แล้วก็ถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยนะ สิ่งที่เห็นเลยนะครับ indicator นะมันบ่งบอกว่าราคาเนี่ยมันสามารถที่จะลงมาได้นะ เห็นไหมครับว่า ตรงนี้ลงมาได้ แล้วราคาเนี่ย นะครับสามารถที่จะ ลงต่ำกว่านี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับหนึ่งคือราคาไม่ทำไฮ สองคือราคานะมีแรงซื้อไอ้แรงขายเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะ ลงมาตามรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้น จุดนี้ราคาต้องลงต่ำกว่าโลนะเนี่ยแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ ราคา rebound ขึ้นมา rebound ขึ้นมาก็คือมาทดสอบที่ low เดิมที่ได้เบรกไปนี่แหละ ได้ลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้น จุดนี้นะราคาค่อนข้างที่จะ มีโอกาสที่จะ เป็นในทิศทางขาลงต่อไปได้นะครับผม เพราะฉะนั้นจังหวะนี้นะให้รอ rebound และ short จะดีกว่านะครับผม มาดูที่ปอนด์กันบ้างนะครับผม ปอนด์เนี่ยลูกศรก็ชี้ลงเหมือนเดิมนะ แต่ราคาปอนด์เนี่ยค่อนข้างที่จะ เอ่อเรียกได้ว่าเป็นการพักตัวในช่วงเวลานี้นะครับ ใน กรอบระยะกลางเนี่ยมีการพักตัว นะพักตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ ถ้าดูจากตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นจุดนี้นะปอนด์เนี่ย ต่ำกว่า หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าซื้อได้นะตรงนี้นะลงมานี่ เพราะว่าตรงนี้มันเจอแนวรับตรงนี้ด้วยนะ ที่สำคัญคือเป็นแนวรับของมันนะ เป็นแนวรับของเดือนเนาะ พองั้นขึ้นมานะครับลงมานี่ก็เป้าหมายก็ขึ้นต่อนะขึ้นต่อแล้วก็ลุ้นให้เบรก ตรงนี้เนาะ เนี่ยเบรก คิดว่าเบรกได้นะเพราะว่าจุดนี้นะราคาได้ลงมาถึงบริเวณแนวรับสำคัญแล้วนะคิดว่าเบรกได้เป้าหมายนะครับคือตรงนี้เลยนะครับผม หรือคุณจะถือไปเรื่อยๆก็ได้ นะครับจนกว่ามันจะมีสัญญาณกลับตัวอีกทีนึงนะครับผม มาดูกันที่ ทองคำนะครับผมทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำเนี่ยลูกศรชี้ลงเยอะมากแล้วก็ราคาทองเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงไปเรื่อยๆนะครับผมลงไปเรื่อยๆ เพราะงั้นตรงนี้นะ ราคานะค่อนข้างที่จะ ลงต่อมาลงต่อมาเรื่อยๆ นะครับ ลงต่อมาเรื่อยๆ จุดนี้ มานี่นะครับ จริงๆจุดนี้ก็มานี่แล้ว แล้วลงมาแล้วก็ rebound ขึ้นมา rebound ขึ้นมาเจอตรงนี้ แล้วไม่ผ่านลงต่อ เพราะงั้น จุดนี้นะครับ ผมจะตีฟิโบนัชชี เป็นตรงนี้ rebound แล้วลงต่อนะ ลงต่อมาเลยแล้วก็ราคาสามารถหลุด แนวรับตรงนี้นะหลุดลงมาแล้วก็ rebound ขึ้นมาแล้วลงต่อนะครับ เนาะยังไงก็ทองคำผมก็ยังมองต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย นะอันนี้ส่วนตัวเนาะ แต่ยังไงก็เดี๋ยวรอดูว่ายังไงนะครับเศรษฐกิจโลกในตอนนี้นะน่าจับตาที่สุดเลยนะครับเรื่องราคาน้ำมันก็ดีนะครับเรื่องอัตราการ ขึ้นดอกเบี้ยนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวหลักเลยนะครับที่จะกดดันราคาทองนะครับผม มาดูที่ Bitcoin กันบ้างนะครับผม Bitcoin ก็ราคาก็ถือว่า เป็นรูปแบบไซด์เวย์เหมือนเดิมนะครับที่สำคัญคือราคาเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลงนะครับ เห็นไหมว่ากรอบมันค่อนข้างแคบลงแล้วก็ราคาเนี่ย เคลื่อนไหวแบบมีวอลลุ่มที่น้อยนะครับตอนนี้น้อยมากเนาะ แล้วก็ไม่หวือหวาเหมือนตอนแรกๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่เล่น Bitcoin ก็ให้ระวังนะให้ระวังให้ดีๆนะครับผม ตามที่บอกไปนะแต่แรกแล้วหนึ่งแปดสี่ห้าหนึ่งกับสองศูนย์สามสามเก้าเนี่ยยังคงเป็นแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้ถ้าราคาลงมาถึงเมื่อไหร่นะถึงตรงไหนเมื่อไหร่ก็ ให้เปิดฝั่งนั้นแล้วกันหมายว่าถ้าเปิดถ้าลงมาตรงนี้ก็ให้เปิดซื้อนะแค่นั้นเองนะเจอต้านเปิด short นะแต่ถ้าเกิดว่าราคานะมีการหลุดได้นะก็ลุ้นอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมแต่สำหรับตอนนี้เนี่ยยังถือว่าเลี้ยงตัวในกรอบ ค่อนข้างที่จะนานนะตรงนี้เนาะ ยังไงก็ตามก็รอให้ราคาเห็นทิศทางที่ชัดเจนค่อยช้อนซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ Bitcoin นะครับผม สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับผมว่า สถาบันของเราเนี่ยไม่ได้มีการชักชวนให้ลงทุนนะสำคัญมากเลยตรงนี้นะ ไม่ได้มีการชักชวนให้ลงทุนไม่ได้ระดมทุนไม่ได้โฆษณาโบรกเกอร์ใดๆทั้งสิ้นนะผมเป็นเพียงแค่สถาบันที่สอนในการเอาตัวรอดในตลาดนะเอาตัวรอดจากกราฟนะสามารถไปเล่นได้ทั้งหุ้นนะหุ้นไทยเนี่ยหุ้นไทยอนุพันธ์นะครับ binary option นะครับหรือจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นกราฟนะครับ ทองคำก็ได้ทองคำบิตคอยน์นะครับหุ้นไทย โทคอมยางพาราทุกอย่างนะที่อ้างอิงเป็นกราฟเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้จากสถาบันการสอนการลงทุนของ People เนี่ยนะครับ ไปใช้ได้หมดเลยนะครับผม สำหรับนี้เกริ่นเท่านี้ก่อนนะครับและที่สำคัญคือ คุณ มาเรียนกับ People ในตอนนี้เนี่ย จะแถมตัวนี้ไปเลยเอาไปใช้ด้วยเลยก็คือตัว เอฟ เอ็กซ์ System ตรงนี้นะที่เป็นรูปคลื่นนะตรงนี้ก็สามารถใช้ในกราฟของค่าเงินได้นะครับผมโอเคเจอกันใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ